คือว่าวันเนี้ยอยากได้แบบอุปกรณ์ช่างแบบพกพาง่าย น้ำหนักเบาแถมโคตรเจ๋ง วันเนี้ยผม
อยากได้แบบ mini tool ใช่ไหมแบบว่าใส่กระเป๋าเสื้อ
ใช่ คือผมก็เลยอยากจะให้คุณพาผมเข้าไปดูหน่อย
ได้ วันนี้เราก็อยู่กันที่หน้าร้านiTOOLMART สาขาเชียงใหม่นะ
ใช่ครับ
ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะ
มา พาไปชมหน่อยครับผม ที่แรกที่จะพามาชมนี่คือของแบรนด์อะไรครับ
ผมเห็นอยู่ตัวหนึ่งที่เจ๋งนะครับของ DeWalt เลยก็คือจะเป็นตัวนี้ นี่เลย
อ๋อตัวนี้
เป็นเลเซอร์วัดระยะของ DeWalt เองนะครับ จะเห็นว่ามันก็เข้าธีมไหมเล็กจิ๋วพอยัง
โอ้เข้าธีมสุดๆเลยสำหรับตัวนี้
เล็กขนาดนี้นะครับแต่ว่าวัดระยะได้
ครับ
16 เมตรนะ ก็ค่อนข้างเจ๋งนะครับ ตัวนี้ราคาประมาณ 900 กว่าบาทนะตอนนี้นะ เดี๋ยวให้ดูกัน
เอาจริงนะผมไม่เคยเห็นเลเซอร์ตัวจิ๋วแบบนี้มาก่อนนะเอาความเป็นจริง
ปกติใช้แต่ละเมตรนะ แต่ว่าตัวนี้เป็นเลเซอร์วัดระยะ
ใช่
ตัวเล็กๆเลยเน้นพกพาง่ายแค่นี้
ครับ
ดู
จิ๋วจริง
ถือดู
โอ้โหถ้าเทียบกับฝ่ามือผมอันเล็กแค่นี้เองนะครับดูสิ เป็นตัวของเลเซอร์เนาะ
ถ้าเกิดว่า ใส่ในกระเป๋าเสื้อ
ง่ายๆเลย
ง่ายๆนะครับ เดินไปก็แบบว่าเอ้ย ระยะตรงนี้เท่าไหร่ไม่ต้องกะด้วยสายตาครับ ผมยืนตรงนี้ไปวัดปึ๊บ ได้ออกมาแล้ว2เมตร 50
โอ้ย มันใช้งานง่ายด้วยนะ
ใช่ อันนี้คือเป็นตัวแรกนะครับที่เอามาให้ชมกัน
โอ้ยเจ๋งมาก ครับ
อันนี้แค่น้ำจิ้ม
โอ้โหยังน้ำจิ้มเลยเนี่ยอันแรกมาก็ถือว่าว้าวมาก
ใช่ เนี่ย โคตรเจ๋งตัวเล็กๆเลยนะครับ
อ๋อ
ตัวนี้เป็นแบบชาร์จแบตนะ ก็คือมีแบตเตอรี่ในตัว
ครับ
นะครับ แต่ว่าให้มาเป็นแบบไมโคร USB นะ แบบนี้เลยนะครับ วัดอัตโนมัติได้นะ เห็นไหม ดู ขึ้น
โอ้ยเจ๋งครับตัวนี้เจ๋ง
ประมาณนี้ อันนี้คือตัวแรก เดี๋ยวไปดูกันที่ตัวต่อไป โซนนี้ก็ค้อนฮาวเดอร์นะ อันนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ ปั๊มลมเราก็มี ดีวอลก็มี แต่เดี๋ยวผมพาไปชม
มา
ของเจ๋งๆอยู่ทางนี้ครับ
ผมว่าต้องมีอะไรที่เด็ดกว่าตัวเมื่อกี้อีกแน่นอนนะ อ๋ออันนี้มาของแบรนด์อะไรครับเนี่ย
ขอพาไปชมกับตัววิลล่าก่อนเลยกัน ถ้าของไซส์เล็กมินิต้องไม่พ้นวิลล่าอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ
มีหลายตัวมากนะครับ แต่วันนี้ที่มีของเดี๋ยวให้ดูที่มีของก่อนแล้วกันนะ
อืม ครับ
ตัวแรกนะครับ เป็นไขควงนะครับ แบบไมโครก็คือไขควงตัวเล็กเอาไว้ซ่อมพวกนาฬิกาแว่นตาหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้ได้
โอ้
อันนี้คือตัวแรกนะ
ครับ
ส่วนอันนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์ต่อนะครับ เอามาด้วยเลยแล้วกัน อันต่อมา
มีอะไรอีกจัดมาเลย
ไขควงที่ขาดไม่ได้เนาะ
ใช่
ต้องใช้บ่อยนะครับก็เป็นชุดนี้
ใช่ครับ
เป็นไขควงแบบ มี ratchet ด้วยแต่ว่าเป็นไขควงแบบด้ามเล็กๆมินิพกพาได้ง่ายเหมือนกัน
โอ้ อันนี้เรามาแค่แบรนด์นี้เราจะเหมาหมดเลยไหมเนี่ย
ไม่หมดมีแค่นี้แหละตอนนี้ที่มี
อ่า โอเค
จริงมันก็มีเป็นหกเหลี่ยมด้วยนะแต่ว่าเราก็ดูแล้วมันก็ไม่ได้นับว่าเป็นมินิก็เลยไม่เอาด้วย
อ่า
ให้ดูนะว่ามีตัวเลขแบบนี้ถ้าใครสนใจ
ครับ โอเค
เดี๋ยวมาแกะดู นะครับ
มาดูที่ตัวนี้กันเลย
อ๋อ ยังไม่หมดครับ
อ้าวมีอีกเหรอครับ
มีนี่ไงด้านหลังคุณไง เห็นกล่องใหญ่เนี้ย
อ๋อกล่องคริสต์มาส อ่า
ใช่เป็นแบบ mini tool เป็นเน้นพกพาไงเอามาเลยหนึ่งกล่อง
อ่ะกล่องนี้เลยนะครับจัดไปเลยหนึ่งกล่อง
ใช่เลยครับ เดี๋ยวเราแกะกล่องให้ดูแต่ละตัวกันก่อนนะ
โอเค
เริ่มกันที่ตัวไขควงตัวนี้ก่อน
ไขควง
มันมินิยังไงใช่ไหมเดี๋ยวให้ดู
นะครับ
อย่างแรกด้านในนะ อย่างแรกเลยก็คือตัวนี้มันมาพร้อมกระเป๋า
ครับ
สามารถเราใส่ในกระเป๋าเป้ได้หรือกระเป๋าเสื้อผ้าได้
ไหนลองใส่กระเป๋าของคุณดูสิครับ โอ้โหใส่ได้พอดีเป๊ะเลย
พอดีเลยเห็นไหมมิดเลย
อ่า
อันเนี้ยแล้วก็พกแบบเดินหน้างานได้ชิวๆอย่างแรกคือกระเป๋าเนาะเน้นพกง่ายแต่มาดูกันภายใน
ครับ มาข้างในจะเป็นยังไงบ้าง
อย่างแรกเนาะ นี่ครับ
โอ้โห
อันนี้คือมันเป็นไขควงด้ามจิ๋วแบบจิ๋วเลยถ้าเป็นไซส์ปกติมันจะเป็น ประมาณนี้ นะครับ ให้ดู
ขนาดต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ
ใช่ถ้าเป็นไซส์ปกติมันก็จะเป็นประมาณนี้จับถนัดมือแต่ว่าของวิล่าก็คือตัวนี้มันเป็นแบบ
ครับ
mini tool ไงตัวเล็กๆถามว่าจับถนัดไหมมันก็ไม่ถนัดเท่ากับไซส์ปกตินะแต่ว่าเน้นพกพาง่ายไง
อืม ครับ
ตัวนี้ข้อดีก็คือตัวดอกเนาะให้มาครบเลยนะครับค่อนข้างที่จะเยอะมาก มีตัวดอกที่เราใช้งานกันบ่อยๆ
อืม
ครบเลย
มีหลายดอกเลยนะครับ
ใช่แล้วก็มีในเรื่องของตัวสีนะให้ด้วยแยกสีแบบหยิบดอกได้ง่ายๆ
ที่มากับตัวนี้ ครับ
ตัวด้าม จะเป็นแบบ ratchet ด้วยนะ
โอ้
ด้ามฟรีแบบนี้
ดีเลย
ปรับได้ทั้งซ้ายและขวาเลย
เจ๋งเลยครับตัวนี้
อันนี้คือตัวแรก
อ่า
ยังไม่หมด
ยังมีอีกอ่ะ
มาดูกันที่ตัวต่อไป อันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลย
ครับ
ลองเข้ามาดูกันได้ที่หน้าร้านนะ ปึ๊บ
โอ้โหอย่างเท่
นี่นะภายในแบบเล็กๆเลย
อ่า
เทียบกับฝ่ามือ ตัวนี้มันเป็นไขควงไมโครก็คือไขควงซ่อมพวกอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าใช้งานเล็กๆนะครับอย่างแรกคือมันมาพร้อมกับตัวที่เก็บแบบนี้
ครับ อืม
สามารถใส่กระเป๋าเสื้อกางเกงหรือว่ากระเป๋าเน้นพกพาแบบสะดวกสะดวกนะ
ครับ
ด้านในก็จะมีตัวดอกและก็ตัวด้ามให้ตัวด้ามไมโครเขาเองก็จะเป็นไซส์ที่เล็กเป็นพิเศษนะ
อ่า
ซึ่งถ้าไซส์ปกติเขาจะใหญ่แล้วก็ยาวกว่านี้แล้วก็ตัวดอกให้มาก็ต้องบอกว่าเยอะพอสมควรซึ่งก็จะมีทั้งด้านบนแบบนี้แล้วก็ด้านล่าง
เอายังมีด้านล่างอีก
ใช่
โอ้โห
ปลดอย่างนี้แล้วก็อึ๊บออกมา
ก็คือในชุดหนึ่งก็แทบจะครบเครื่องเลยแล้วกัน
ใช่ใช้เอาไว้สำหรับซ่อมพวกนาฬิกาเมาส์แป้นพิมพ์คอมจออะไรพวกนี้ได้หมดเลยนี่นะ
ครับ โอ้
เวลาหยิบใช้งานครับดึงออกมา ปึ๊บ อย่างนี้ได้เลย
สวมใส่ง่ายๆแบบนี้เลย
ใช่ซ่อม เนี่ยเจ๋งที่ผมบอกว่ามีอะแดปเตอร์ด้วยก็คือตัวนี้ครับ
เป็นยังไงครับสำหรับตัวอะแดปเตอร์
อันนี้เป็นดีไซน์ใหม่ของเขาเลยนะครับเป็นแบบ Modular System นะครับก็คือเอาไว้ต่อพ่วงกันได้หลายๆชิ้นนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู อันนี้เป็นแค่อะแดปเตอร์มันเฉยๆก็สามารถใช้งานร่วมกับตัวนี้ได้
ครับ
ปึ๊บเนี่ยก็ดึงออกก่อน ก็นำตัวนี้มาใส่ ปึ๊บ แบบนี้ เสร็จแล้วไอ้ด้านนี้เราก็สามารถต่อพ่วงกันได้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมทำให้ดูก็จะเป็นในชุดคริสต์มาสตัวนี้เลย
โอ้ ครับ มาผมอยากเห็นแล้วว่ามันเป็นยังไง ขอดูเลยละกัน มาดูตัวของเซตกล่องนี้ละกัน
ใช่อันนี้แน่นอนว่าเราเคยทำรีวิวไปให้ดูละก็เป็นชุดคริสต์มาสเป็นแบบไขควงเน้นพกพาเป็น
ครับ
mini tool อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ
แต่หลายคนเห็นกล่องใหญ่ๆแบบนี้ก็ว่าโอ้อาจจะมีของชิ้นใหญ่หรือเปล่า เดี๋ยวเราให้ดูชิ้นข้างในเลยละกัน
ได้
แกะเลยนะครับ โห
นี่เป็นภายในซึ่งเป็นชุดของคริสต์มาสแต่ว่าตัวที่เป็นชุดปกติก็มีแต่ว่าตอนนี้ของหมดเนาะ
สมคำล่ำลือ ครับ
ก็ให้ดูเป็นชุดนี้ไปก่อนแล้วกันพวกนี้ก็คือเราสามารถใส่พวกอุปกรณ์ได้นะ อย่างนี้ นะครับ
ก็จะมีที่ใส่อุปกรณ์ของแต่ละชิ้นเลย
ใช่ก็คือใส่อันนี้ได้หมดเลยปึ๊บ ผมใส่ให้ดูประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเราก็ตรงเนี้ยเราก็สามารถต่อเข้ากับตัวเมื่อกี้ได้เป็นชุดแบบโมดูล คือตรงนี้ครับ
ลองต่อกับอะแดปเตอร์ตัวเมื่อกี้นะครับ
แบบนี้เวลาเราเก็บใช้งานก็ พับได้ เป็นเซตเดียวกัน
โอ้นี่ทั้งใช้งานง่ายแล้วก็อุปกรณ์เจ๋งอีกด้วย
ใช่นะครับก็พอมันเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเราก็สามารถพกง่ายไงแล้วก็ไม่หายด้วยนะ
ครับ
มันก็เป็นเซตเดียวกันเลย สามารถแบบ ปรับได้ แบบนี้
โอ้เจ๋งครับถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่เจ๋งมาก
ซึ่งไอตัวในชุดคริสต์มาสตรงนี้ก็เป็นชุดที่ให้มาครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกตัวดอกนะแล้วก็ตัวประแจนะครับซึ่งอันนี้เป็นออกแบบพิเศษเนาะก็คือมันจะมาแค่ ตัวด้ามเฉยๆปกติแล้วเราจะเห็นมันเป็นชุดด้ามแบบนี้เนาะ
ครับ
แต่เนี้ยมันแยกชิ้นกันนะครับก็คือใช้งานร่วมกับตัว ด้ามไขควงตรงนี้ได้ปึ๊บ แบบนี้เลยถ้าเวลาเราใช้งานนะครับเขาก็จะมีตัวต่อ
ว้าว
แบบนี้ได้ เห็นไหมเวลาใช้เงินก็เสียบเข้าไปอีก ปึ๊บ
ต่อหัวบล็อกได้
สามารถปรับ ratchet ได้ซ้ายขวา ซึ่งเห็นเล็กๆอย่างเงี้ยนะบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันขันแรงๆไม่ได้แน่นๆไม่ได้นะครับ
ครับ
อันนี้รองรับได้ถึง65นิวตันเลยก็ถือว่าสูง
โอ้
เยอะพอสมควรนะก็เพียงพอต่อการใช้งานแบบว่าที่ไซส์
ครับ
mini tool จะทำได้
อืม
เห็นไหม ถ้าจะใช้เป็นพวกดอกไขควงอะไรพวกนี้ก็ทำได้หมดเลย ต่อ
โอ้โหง่ายดายเลย
เนี่ยด้ามมันก็จะเล็กกว่าตัวเมื่อกี้อีกนะ
อ่ะ เท่ากันเลยครับ
ตัวด้ามนะครับก็จะรู้สึกว่าใกล้เคียงกันเนาะ เห็นไหมแต่ผมรู้สึกว่าไอเนี้ยยังดูเล็กกว่านิดนึงเนี่ยถ้าเทียบกันเพราะด้วยที่ตัวนี้เป็นแบบเล็กเช็ดด้วยแหละมานี้
อืม
ก็เป็น mini tool พอใจไหม
พอใจมากครับ
อันนี้ตัวเล็กๆเน้นพกพาง่ายนะครับ
อืม
อันนี้เป็นของวิลล่าก็มีประมาณนี้ที่เรามาให้ชมแต่ยังไม่หมด
ยังมีอีกใช่ไหม
ใช่ถัดมาเลยนะครับก็มีเลสไตล์นะแต่อันนี้ให้ดูเฉยๆยังไม่มีของอะไรเล็กๆเจ๋งๆเท่าไหร่
ครับ
มาดูกันที่คานิเพกดีกว่า
อ๋อแบรนด์คอนิเพก
จริงๆคานิเพกมีหลายตัวนะแต่ที่ผมเห็นเจ๋งๆโดนๆเลยต้องชุดด้านล่างนี่เลย
อ่า
เป็นชุดครีมมินิที่ได้รับความนิยมมากเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าอันนี้เป็นแบบเซตคู่เลยเนาะเดี๋ยวให้ดูมีทั้งหมดอยู่4คู่ด้วยกันนี่เลยทั้ง4ชุดนี้
อ่าโอ้โห
ของคานิเพกล้วนเขาบอกว่าเป็นตัวเจ๋งเลยด้วย
ครับ
ราคาก็ตามนี้เลยเบาๆ
อืม
2,000 กว่าบาทนะชุดแรกนะครับเขาจะให้มาเป็นพร้อมกระเป๋าแบบนี้ เล็กพอไหม
อืมมีกระเป๋ามาให้เล็กครับ
ไม่ต้องใส่กระเป๋าเสื้อผ้านะ
เอ้ามีที่หนีบด้วย
ใช่
โอ้โหอันนี้เพิ่มสิ่งที่
เจ๋งๆ
หลายคนชอบเลย
ได้ กระเป๋าของเขาก็จะมี2ช่องแบบนี้นะครับสามารถเก็บได้2ตัวเลยตัวแรกก็แน่นอนว่าเป็นครีมคอม้านะของ Carnifex เรารู้กันดีอยู่แล้วว่ามันเจ๋งขนาดไหนนะครับสามารถปรับขนาดได้ง่ายๆเลยกดปุ่มนะแบบนี้ปุ๊บ แบบนี้นะครับ อีกตัวหนึ่ง ก็จะเป็นครีมตัด ไซส์ มินิเหมือนกัน
อืม
ปกติครีมคอม้าถ้าเป็นไซส์ปกติมันต้องใหญ่กว่านี้นะเพื่อที่จะ
ใช่ครับ
ออกแรงบิดได้เยอะๆแต่ว่าอันเนี้ยอาจจะออกแรงบิดได้สู้ตัวใหญ่ไม่ได้แต่ ได้ในเรื่องของการพกพาไว้ซ่อมนั่นซ่อมนี่ได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเซตคู่สำหรับเอาไว้ ซ่อมปั๊มน้ำได้นะหรือว่างานก่อสร้างอะไรพวกนี้ ที่อาจจะจำเป็นต้องขันได้บ้างหรืออาจจะต้องตัดลวดอะไรเงี้ยได้เหมาะสำหรับใครที่แบบว่า
ครับ
เป็นผู้รับเหมานะ
อืม
น่าจะใช้งานได้โอเคอยู่นะครับเอาไว้ตัดลวดได้เวลาเจออะไรที่ต้องจับต้องคีบอะไรก็ใช้ตัวครีมคอม้าได้
ครับ
เนี้ยคู่นี้เหมาะมากสำหรับงานรับเหมาเลย มาอีกคู่หนึ่ง นี่ก็มาพร้อมกับกระเป๋าเหมือนกัน คู่นี้ก็จะเป็นตัวคอม้ากับ คีม ก็จะเป็นเซตนี้ครับ
อ่า
อันนี้ก็เป็นคีมอเนกประสงค์ปากแหลมเนาะ สามารถใช้จับได้ตัดได้นะครับ ดัดลวดอะไรพวกนี้งานสายไฟอะไรต่างๆได้
อืม
อันนี้ก็คีมคอม้าเหมือนกัน เอาไว้จับนู่นจับนี้จับท่อแป๊บอะไรได้เหมือนกัน มากันอีกคู่หนึ่งซึ่งคู่นี้เหมือนกันแต่ว่าต่างที่ไซส์ของตัวประแจคีมเฉยๆประมาณนี้
อืม
ก็จะมีตัวประแจคีม แล้วก็ตัวคีมคอม้าเหมือนกัน นี่ อันนี้เป็นงานซ่อมปั๊มที่ เหมาะมากใครที่เป็นช่างประปา
ครับ โอ
ตอบโจทย์เล้ย
ใช่งานจับชิ้นงานเนาะ
อันนี้ก็เอาไว้จับพวกท่อแป๊บท่อเหล็กท่อประปาอะไรได้นะครับ
ครับ
ส่วนตัวนี้ประแจคีมก็ไว้จับขันน็อตต่างๆได้ ตัวประแจคีมตรงนี้เรารู้กันดีอยู่แล้วนะว่ามันเป็นประแจคีมที่ค่อนข้างเจ๋ง อย่างแรกคือมันเข้าขาคีมเนาะ ทดแรงนะครับ แล้วก็สามารถจับขันน็อตอะไรต่างๆได้
ครับ
ก็ไว้พกติดกระเป๋าช่างน่าจะเหมาะนะครับ ซึ่งอีกชุดหนึ่งก็เหมือนกันนะ อันนี้ไม่แกะแล้วกันเนาะ เพราะว่าต่างกันแค่ขนาดไซส์เฉยๆทีนี้ เป็นไง มีตัวไหนโดนไหม
โดนหมดทุกตัวนะผมว่าคือมันเป็นอุปกรณ์ที่ มินิเล็กใช้งานง่ายดี
ลอง เหน็บกับกระเป๋าดู
มา กระเป๋ากางเกงแบบนี้ก็ใส่ได้ ไม่จำเป็นว่าอาจจะมีเข็มขัดก็จะเท่อีกแบบเพราะใส่ได้รอบตัว
ประมาณนี้
อันนี้ผมก็จะเทสให้ดูสำหรับกระเป๋ากางเกง
เอาไปทั้ง 3ชุดเลยไหม
อ้าว เอาชุดเดียวก่อนก็แล้วกันเพราะว่าน่าจะเหมือนกันนะครับ
โอเคถ้าไม่รู้ว่าทำงานอะไรนะ ผมแนะนำว่าเป็นชุดนี้ก็เหมาะนะครับ เป็นชุด คีมปากแหลมรวมกับคีมคอม้า
ครับ
เพราะว่ามันใช้งานได้เลนที่ค่อนข้างที่จะกว้างไงอเนกประสงค์ด้วยนะครับ
อืม
นี่เลย คาริเพจก็มีประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วมันมีเยอะกว่านี้อีก แต่ว่าที่มีของให้ชมกันประมาณนี้ ยังไม่หมดนะ
ครับ
ผมมีติดตัวอยู่ อีกตัวนึง
<laughs> ถือว่าเข้าคอนเซปต์เราเลย
นี่
คือเอา
เป็นพวงกุญแจระดับน้ำของสตาร์วิลล่ามาเท่าไหร่ก็ของหมดแต่ตัวเนี้ย
เอา
ก็คือเห็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ย
ครับ
ใช้งานได้จริงนะ ถ้าเกิดว่าเป็นโต๊ะที่ไม่ได้ใหญ่มาก อย่างโต๊ะวิลล่าตอนเนี้ยเราวางอย่างเงี้ย เราก็สามารถรู้ระดับได้เลย ถ้าเกิดว่าโต๊ะมันเอียงนะ
อ๋อ
เห็นไหม
ก็คือใช้งานได้ปกตินั่นแหละแต่ขนาดเล็กละกัน
ใช้งานได้ปกติแหละแต่ว่าไซส์มันเล็กก็คืออาจจะไม่เหมาะกับ่การวางวัดระดับใหญ่ๆมาก
ใช อืม
ก็เป็นตัวที่พกติดตัวได้ เป็นเพราะว่าเป็นรูปแบบของพวงกุญแจไง
อ่าโอ้สวยงามครับ
ประมาณนี้ โอเค เจ๋งพอไหม mini tool สำหรับวันนี้ก็ได้หลายตัวอยู่นะ
โอ้โห ผมว่าเจ๋งสุดๆไปเลยแต่ละอันคือมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยผมว่าดีมากๆเลยครับสำหรับงานพกพาเนาะ
ใช่นะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่ประมาณมีกี่ชิ้นที่เราให้ดูกันวันนี้ 1 ก็คือตัว DeWalt เนาะ
ดีวอล
2ครับเป็นชุดไขควงไมโครนะ
ครับ
ซ่อมของเล็กๆอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนาะ แล้วก็ชุดไขควงเน้นพกพานะ มีทั้ง
อ่า
ไขควงมีทั้งลูกบล็อกมาให้นะครับก็เจ๋งเลยแล้วก็อีกตัวหนึ่ง
ครับ ของวีล่านะ
เป็นแบบ ratchet นะครับ
อืม
ก็เป็นชุดไขควงเน้นซ่อมเน้นขันอะไรบ่อยเอาไว้ติดกระเป๋าเท่นะครับและตัวหนึ่งก็แน่นอนนะครับเป็นพวงกุญแจระดับน้ำของสตาร์วิลล่านะ
ครับ ใช่
เช็คระดับได้นะครับเล็กๆแล้วก็สุดท้ายเลยก็เป็นชุดครีมทั้ง3ชุด ชุดคู่ combo แบบนี้
อ่า
เป็นไง
โหเท่านี้ก็ถือว่าครบเครื่องมากสามารถใช้งานได้ทั่วไปได้เลย
ใช่ ครับ
อืม
ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับชุด mini tool ที่เราเอามาให้ชมกันวันนี้นะครับสำหรับปี
ครับ
2025 นี้นะณตอนนี้เท่าที่ผมดูแล้วว่าเจ๋งๆก็มีประมาณนี้
ใช่ ครับ
นะครับใครที่มีตัวไหนนะครับอยู่นะก็ลองคอมเมนต์บอกกันเพิ่มเติมได้หรือว่ามี mini tool ของแบรนด์อื่นค่ายไหนของอะไรก็ตามนะครับมีตัวไหนแบบอยากจะมาแชร์กันให้ชมก็คอมเมนต์กันได้เนาะ
ใช่ ใช่
ส่วนในนี้ คุณคิดว่าตัวไหนเจ๋งก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะกับ mini tool ในวันนี้เนาะก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะใครสนใจตัวไหนอยู่นะครับก็สามารถเข้ามาเลือกชมได้ที่
อ่า
iToolmart ทั้ง2สาขาเลยนะครับหรือจะสั่งซื้อผ่านช่องทางก็ได้นะครับ
ครับ ออนไลน์ ใช่
ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ